อ่า ขบวนที่ถอยเข้าเทียบชานสิบเอ็ดนะครับผมรถด่วนดีเซลรางเจ็ดห้านะครับผม ต้นทางนั้นกรุงเทพปลายทางสถานีหนองคายนะครับ ก็เวลาออกจากสถานีกรุงเทพปกติคือ แปดนาฬิกา ยี่สิบนาทีนะฮะ เดี๋ยว
โปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณสามนาทีจะได้เวลาเดินรถ สถานีหนองคายปลายทางสระบุรี ขบวนที่หนึ่งสาม
ก็ชานสิบเอ็ดก็มีไม่กี่ขบวนนะครับที่ จอดเทียบประจำนะฮะ ชานสิบสองก็จะเป็นของทาง สถานีนะครับผมไว้จอด เปลี่ยนริ้วขบวน ไปซ่อมของทีมงานช่างนะครับ